ความสุขของคนเราแตกต่างกันครับ จะสุขมากสุขน้อยอยู่ที่เราพอใจกับสิ่งที่เป็นหรือไม่ เช่นเดียวกับความสุขของโกอานนายธีรวุฒิศรีตุลารักษ์ เจ้าของฟาร์มสุขใจออร์แกนิกฟาร์มแห่งนี้ ความสุขของโกอานเกิดจากการเป็นผู้ให้ ฟาร์มสุขใจแห่งนี้จึงเป็นสถานที่แห่งความสุขของผู้มาเยือนด้วยเช่นกัน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการรอบภูมิภาคครับ รอบภูมิภาควันนี้นะครับนำคุณผู้ชมมาที่ฟาร์มสุขใจออร์แกนิกฟาร์มนะครับเพื่อที่จะมาพบกับชายท่านหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ให้ครับเพราะว่าตลอดชีวิตของท่านนั้นเป็นผู้ให้ทำงานเพื่อการกุศลแม้กระทั่งการมาสร้างฟาร์มแห่งนี้นะครับการเป็นผู้ให้คติในใจของท่านก็ยังคงมาใช้กับฟาร์มที่นี่ครับและแขกรับเชิญในรายการวันนี้ก็นั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับนั่นก็คือโกอานธีรวุฒิศรีตุลารักษ์นะครับสวัสดีครับโกอานครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกโกอานแล้วกันนะครับ
ได้ครับได้
เข้ามาภายในฟาร์มแห่งนี้นะครับฟาร์มสุขใจ
ครับใช่
ก็จะเห็นผักต่างๆนะครับที่โกอานปลูกในฟาร์มแห่งนี้เนี่ยมีผักอะไรบ้างครับ
ในฟาร์มแห่งนี้เราก็มีผักไร้สารพิษ จำพวกกวางตุ้งผักกาดเขียวผักกาดขาวผักคะน้า
ครับ
ผักโขมต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผักสลัด ประมาณ 6-7 ชนิดครับ
ครับเป็นผักไร้สารพิษ
ไร้สารพิษ
ไร้สารพิษปลอดสารพิษเราจะได้ยินคำเหล่านี้บ่อยนะครับถ้าใครที่ทานผักเนี่ยก็คงจะได้ยินเป็นประจำมันมีความแตกต่างยังไงระหว่างคำสองสามคำนี้
คือว่าบางท่านยังไม่เข้าใจ คำว่าไร้สารพิษกับปลอดสารพิษนี่แตกต่างกัน
ครับ
ไร้สารพิษแบบของผมนี่คือว่าจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงจะไม่ใช้เคมีทุกชนิดคือไร้สารพิษ
ครับ
แต่ว่าผักปลอดสารพิษคือเขายังใช้ แต่เขาปลอดพ้นระยะ
ครับ
เลยเรียกเป็นผักปลอดสารพิษ
แต่ถ้าฟาร์มแห่งนี้คือไร้สารพิษ
ครับ
ปลอดจากสารพิษ 100%
100% ผมได้
เอาละ ครับ
ไอ้ตัวคิว ของกรมวิชาการเกษตรเขาให้คือไอ้ตัว
ครับ
JAP
ครับ
เขาให้มาแล้ว
อันนี้คือมีมาตรฐานรองรับว่าปลอดสารพิษว่าไร้สารพิษแน่นอน
มาตรฐานแน่นอน ครับ ครับครับ
ดังนั้นนั่นคือที่มาที่ไปว่าในสวนแห่งนี้เนี่ยนะครับก็จะมีผักไร้สารพิษ แล้วมีแนวคิดยังไง ถึงได้ผันตัวเองเนี่ยนะครับมาปลูกผักแบบไร้สารพิษ
<laughs> ก่อนหน้านั้น ผมทำแพปลา
อืม
ก็คิดว่าอันดับ โตพอสมควร
ครับ
มีรถห้องเย็นก็ปลาเกือบ20 คันนะ ช่วงที่ทำแพปลาอยู่เนี่ยผม พอดีผมเจอเพื่อนคนหนึ่ง
อืม
ตอนที่ผมดูแลศาลเจ้าอยู่นะฮะ
ครับ
เขาบวม
อ่า
แล้ว บวมทั้งตัวผมว่าเอ๊ะน่ากลัวเขาคงอยู่ไม่นานละ
ครับ
ขอโทษที่เอ่ยนามเขาก็ได้นะแกชื่อโกมิน
ฮะ ครับ
เป็นเจ้าของร้านเฮียโผที่ทำมาพวกรางน้ำต่างๆผมเห็นแก น่าจะไม่นานแน่นอนอยู่ๆก็ไม่ได้พบกันเลยประมาณ 5-6 เดือนหลัง
ครับ
ผมมาเห็นเอ๊ะ ทำไมแกหายเหมือนปกติ ผมก็ไปถามแกแกบอกว่าไปกินตอนนี้ ให้ไปเก็บตรงนั้น
ครับ
ผมก็ไปเก็บแล้วแกบอกว่าเก็บแล้วให้ไปพ่อแกให้พ่อแกดูผมไปให้พ่อแกดูพ่อแกเอ่ยคำนั้นขึ้นมาผมจับ ติดใจตั้งแต่นั้นเลย พ่อของแกบอกว่าโกอัน ลูกทำขึ้นมาแจกเขาลูกจะได้บุญเยอะๆเริ่มต้นตั้งแต่นั้นมาก็ทำมาก็10
อืม
กว่าปีแล้ว
ครับ
แจกไปประมาณ
ที่
200,000 กว่าถุงแล้ว
แจกคือแจกอะไร
แจกสมุนไพรตัวนี้
อืม
ต้องมาปลูกเองแพ็คเอง
ครับ
แล้วก็ผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดก็เราเขาเขียนจดหมายก็ส่งให้ฟรี
อืม นั่นคือที่มานั่นคือฉายาของการเป็นผู้ให้ของโกอานให้มาตลอด
<laughs> ครับแล้วหลังจากนั้นมานั่งคิด
ครับ
เอ๊ะถ้าเรามีของดีๆให้เขากิน เราก็ไม่ต้องแจกยา
อืม
การแจกยาเราเป็นการแก้ปลายเหตุ ถ้าเรามีของดีให้เขากินเราเป็นการแก้ต้นเหตุเพราะร่างกายของเรามันโรคภัยต่างๆเกิดจากการกินทั้งนั้นแหละ
ครับ
เลยคิดขึ้นมาก็น่าจะปลูกผักเพราะเรา ที่ของผมทำแปรปลาก็ทำได้
อืม
แล้วก็ยังมีบริเวณอีกคิดทำขึ้นมา
ครับ
ตอนแรกก็ไปดูไอ้พวกผักไฮโดอ่ะ
ครับ
แต่ว่า ไปศึกษาดู การลงทุนสูง
อืม
แล้วก็เคมีเยอะ
ครับ
เลย ไอ้ก็ไม่คิดอยากทำ
อืม
พอดีวันนั้นไปดู ช่องของ FMTV ของสันติอโศก ของเขาแนวคิดของเขากับผมมันตรงกันพอดี
ครับ
คือว่า <coughs> เป็นของเขานี่จะไม่มีไร้สารพิษทุกอย่าง
อืม
แล้วก็ไปเอาของที่ไม่ใช้แล้วมาดัดแปลง
ครับ
เป็นความคิดผมก็คิดตั้งแต่นั้นมาก็เลยลองทำขึ้นมา
ครับ
นะ
นอกจากเราไปดูทางสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นทีวีนะครับหรือสื่อที่โกอานได้บอกแล้วเนี่ยเราได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานจากที่อื่นไหมครับจากศูนย์อื่นๆไม่เคยไป
พูดตรงๆไม่เคยไปเลยไม่เคยไปเคยไปดูที่วังน้ำเขียวอย่างเดียวแห่งเดียวของเป็นในเครือของสันติอโศก
ครับ อืม
ก็ดูคร่าวๆแค่นั้นเองแต่ส่วนใหญ่จะ ไอ้ดูจากไอ้ผู้รู้แล้วตัวศัพท์ไปถามเขา
เราได้แนวคิดอะไรบ้างจากการศึกษาดูงานในครั้งนั้น
ได้แนวคิดว่าไอ้ เขาทำกันยังไง
อืม
นะเขาทำกันยังไงแล้วเราก็มาดัดแปลงเอาของเขามาดัดแปลงของเรา
ครับ กว่าจะได้เป็นฟาร์มสุขใจที่ถ้ามองไปแล้วเนี่ยก็ถือว่ามีผักค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับโกอัน
ครับ
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราเริ่มต้นยังไงครับ
แรกเริ่มเดิมทีก็นั่นแหละไอ้ศึกษาดูเกี่ยวกับการผักปลูกผักในล้อยาง
อืม
คือว่าล้อยางนี่ส่วนใหญ่เขาทิ้งหมด
ครับ
เขาทิ้งแล้วก็ไม่มีประโยชน์แล้วอยู่ ถ้าเรามาคิดมาทำประโยชน์ตรงนี้เท่ากับเราช่วย ลดมลภาวะให้กับสังคมใน phuket ด้วย
ครับ
แล้วก็ คิดไปคิดมาทีแรกปลูกไม่มากทำไปทำมาก็ขยายไปเรื่อยขยายไปเรื่อยขยายไปเรื่อย
อืม ครับ ตอนนี้นี่มีผักมากน้อยแค่ไหนในฟาร์มแห่งนี้
ตอนนี้เฉพาะในล้อยางผมว่า 3,000 ล้อได้นะ
ครับ
เฉพาะล้อยางที่เราใส่ดินปลูก
ครับ
3,000 ล้อได้
จริงๆแล้วการปลูกผักลักษณะนี้เราสามารถใช้อุปกรณ์หรือภาชนะหลากหลายสามารถปลูกได้ สาเหตุที่เลือกเอาล้อยางนอกจากว่าเป็นวัสดุที่มันเหลือใช้แล้วเนี่ยข้อดีของการปลูกในล้อยางนี่คืออะไรครับผม
ข้อดีในของการปลูกในล้อยางคือหนึ่งเราไม่ต้องซื้อ
อืม
สองได้ลดมลภาวะต่างๆถ้าว่าล้อยางนี่เกิดไปเผาเป็นมลพิษขึ้นมาทันที
ครับ
สามได้ไอ้พวกที่ว่าล้อยางถ้าอยู่ตามบ้านคนเนี่ยจะเป็นกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อยุง
อืม
ตัวนี้สำคัญ
ครับ
เทศบาลนคร phuket เข้ามาชื่นชมกับผมทีแล้วว่าเป็นไอเดียที่ดีที่ทำ ไอ้ล้อยางเนี่ย มาทำประโยชน์ให้กับสังคม
อืมครับเรื่องของการปลูกการดูแลรักษาผักที่นี่นะฮะมีความยากง่ายยังไงบ้าง
ทุกอย่างอยู่ที่ความเอาใจใส่ทั้งหมด
ครับ
ถ้าว่า ไม่เอาใจใส่ก็ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ต้องเอาใจใส่
ครับ อืม
แล้วก็เรื่องของ ผักที่ว่าเกี่ยวกับ แมลงต่างๆเราก็ใช้น้ำหมักสมุนไพร
ครับ
แล้วก็น้ำส้มควันไม้ใช้ไล่
อืม
ของผมนี่ไม่ไอพวกแมลงนี่เราไม่ได้ฆ่า
ทำยังไงฮะ
เราไล่
ครับ ไล่ยังไงฮะไล่แมลงเนี่ย
คือ ไล่คือ เราพ่นด้วยน้ำส้มควันไม้
ครับ
หรือก็เอาพวก ไอ้พวกสมุนไพรมาหมัก
อืม
ใช้ไล่
ครับอันนี้คือทำเอง
ทำเอง ไอ้น้ำส้มผลไม้ต้องซื้อแต่สมุนไพรเราหมักเอง
ครับ อืม
เป็นพวกสะเดาพวกบอระเพ็ดอะไรพวกหมัก
อืม ทำให้ ผักที่นี่ไร้สารพิษ
ใช่ถูกต้อง
แบบ 100%
100% เลยครับ
ครับในเรื่องของการจำหน่ายล่ะครับเราเอาผักที่นี่ไปจำหน่ายที่ไหนบ้าง
ผักที่นี่ผมจะพาไปที่สหกรณ์โรงพยาบาลวชิระ phuket
ครับ
แล้วก็ตามร้านค้าย่อยๆอีก 2-3 ร้าน
อืม
แล้วเขาก็จะมาซื้อที่นี่
ครับผลตอบรับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่คนได้ ทานผักของเราแล้ว
ผลตอบรับดี
อืม
ตอบรับดีเพราะว่า คนที่ว่าเขาต้องการ ของดีๆเขาจะวิ่งมาหาที่นี่
อืมแล้วในส่วนของก่อนหน้านี้เนี่ยทราบว่าโกอานเนี่ยเป็นผู้ให้เรื่องของสมุนไพรด้วย
ครับ ครับ
ณวันนี้ทุกวันนี้นี่เรายังมีการแจกจ่ายสมุนไพรเหล่านั้นไหม
ตอนนี้ทำน้อยลงเพราะว่าเมื่อก่อนลูกน้องผมเยอะ
ครับ
ตอนนี้ลูกน้องไม่กี่คนแล้วก็ประกอบกับปีที่แล้วหน้า เล้งจัด
อืม
ต้นสมุนไพรปลูกไม่ขึ้น
อืม
มันผลต่อเนื่องมาถึงปีนี้
ครับ
<laughs> นะก็ยังทำแต่ทำน้อยลง
อืม
ครับตอนทำมากนี่ผม เดือนหนึ่งหลายพันถุง
ครับ
ทั้งที่ส่งทางไปรษณีย์ขอมาทุก วันหนึ่งก็เดือนนึงก็หลายฉบับ
อืม
ก็ส่งให้ฟรีหมด
อืม
แต่ช่วงนี้ต้องขอเวลานิดนึง
ครับ
นะ
อืมเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกสภาวะอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ครับ ครับใช่
เรื่องของผักล่ะครับทราบว่ามีการนอกจากจำหน่ายแล้วเนี่ยยังมีการแจกจ่ายด้วยนะ
<laughs> อันนี้นี่เป็นประจำสมมติว่าผักของเราบางชนิดเราปลูกร้อน
ครับ
ก็บ้านเด็กกำพร้า
ครับ
เช่นบ้านตะวันฉายบ้านเพื่อชีวิตที่อยู่ข้างในเนื้อแล้ววัดคุณชี
ครับ
จะไปให้ประจำ
อืมเรื่องของปริมาณของผักแต่ละชนิดเราปลูกเนี่ยจะสังเกตว่ามีหลากหลายผักอันไหนที่เป็นที่นิยมของผู้บริโภค
อ๋อผักสลัดครับ
ครับ
ผักสลัดที่นี่คนเขานิยม
อืม อืมผักสลัดนี่คือผักชนิดไหนฮะ
พวกไอ้ผักกาดหอมพวกผัก
ครับ
green oak red oak butterhead พวก mini cos หลายๆหลายๆชนิด 6-7 ชนิดแหละที่
อืม อืม อืม
เมล็ดพันธุ์ผมสั่งซื้อจากเชียงใหม่มา
ครับสั่งซื้อมาจากโดยตรงที่โน่น
ครับครับ
มีผู้ที่สนใจแล้วเข้ามาศึกษาดูงานบ้างไหมฮะ
โอ้เยอะ
ครับ
<laughs> นักเรียนนี่มาบ่อย
อืม
แล้วพวกไอสถานศึกษาเช่นอาชีวะ มหาลัยราชภัฏจะเข้ามาบ่อยแล้วบาง ชุมชนก็เข้ามา
อืม ครับส่วนใหญ่แล้วผลตอบรับจากคนที่มาศึกษาดูงานเนี่ยเขาจะมีความชื่นชมหรือชื่นชอบตรงจุดไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
เขามีความชื่นชมว่าไอ้สิ่งที่เขาได้ไปเขาไปต่อยอดไปทำที่บ้านได้
อืม
บางรายก็มีหลายแห่งนะเขา
อืม
ไปทำที่บ้าน
อืม
เพราะผมก็ยังบอกเขาทุกๆคนที่มาแล้วพยายามถ้ามาแล้ว มาศึกษาดูแล้วก็ไปทำที่บ้านบ้านหนึ่งเราทำไม่ต้องมาก
อืม
5-6 ล้อก็ได้กินแล้วไม่ต้องซื้อ บางคนว่าพื้นปูนบ้านเขาปลูกไม่ได้
อืม
นี่ของผมปลูกนะ
ในเมืองในเมือง
ในเมืองใช่
เออ
นะเนี่ย แต่ว่าไอการตอบรับดีมากนะคนที่มาดูงานตรงนี้
ครับ ครับผ่านมาตอนนี้สักกี่ปีได้แล้วที่เริ่มปลูกผัก
เออสัก 6-7 ปีได้แล้ว
6-7 ปีแล้ว
ครับ
ทราบว่าในระยะแรกเนี่ยอาจจะมีปัญหาต่างๆเข้ามาบ้างสำหรับผู้ที่ลงมือตอนนั้นเนี่ยกวานเจอปัญหาอะไรบ้าง
ปัญหามีหลายอย่าง
ครับ
แต่ขอให้ ท่านผู้ชมรับทราบไปด้วยถ้ารักจะมาปลูกผักนี่คุณไม่ต้องกลัว
อืม
เขาจะเป็นอาจารย์เราเอง
เป็นอาจารย์ยังไงฮะ
เป็นอาจารย์คือว่าเราผิดลองผิดลองถูกลองจนได้ดีขึ้นมาเอง
ครับ
ก็เป็นอาจารย์ <laughs> เป็นอาจารย์
ครับ ส่วนใหญ่ปัญหาที่เราเจอช่วงแรกๆเนี่ยคืออะไร
พวกไอ้แมลง
อืม
พวกแมลงแล้วก็พวกดิน
ครับ
ค่อยๆทำค่อยๆปรับไปเขา
เราพอจะมีเทคนิคบอกคุณผู้ชมได้ไหมครับเรื่องของแมลงแล้วก็เรื่องของปัญหาดินที่เราประสบปัญหามา
ก็ตามที่บอกอะแมลงก็เราใช้พวกไอ้น้ำส้มฟันไม้กับไอ้พวกสมุนไพรเรียกพวกดินต่างๆนี่พวกดินถ้ามันเกิดบางทีมันเกิดแน่นเราก็ใส่พวกไอ้
อืม
ขุยมะพร้าวใส่พวกแกบดิบแกบดำนี่ใส่ลงไปแล้วใส่มูลสัตว์เข้าไป
อืม ครับ
แล้วมันก็ช่วยเราต่อยืด ยาวไปอีก
ครับถ้าฟังดูแล้วจากชื่อฟาร์มฟาร์มสุขใจที่มาที่ไปของฟาร์มอันนี้มายังไง
เออ จากที่การที่ผมเป็นคนให้มาตลอดอ่ะ ผมคิดว่า ถ้าใครมาที่ฟาร์มนี้คงจะมีความสุขใจกลับไปบ้าน
อืม
เลยตั้งชื่อว่าฟาร์มสุขใจ
ครับ
ครับ
เราได้มีการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในฟาร์มนี้ยังไงบ้างครับ
เต็มร้อยเลยฮะเพราะว่า
ครับ
ตามแนวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ใช้ได้สุดๆเลย
อืม
ทุกอย่าง ที่นี่จะการลงทุนจะน้อยที่สุด
ครับ
อย่างเช่นยางเราก็ต้องซื้อ
อืม
พวกไอ้ ที่ปลูกที่ใส่ปลาไอ้ใส่กระบะปลาเป็นกระบะเก่าๆที่ผมตอนที่ทำแพปลาแล้วมาตัดท่อนแล้วมาปลูก
อืม
เหมือนท่านที่บ้านแบบของอะไรที่เหลือใช้กะละมังที่ผุอะไรปลูกได้หมดแบบเนี้ย
ครับ
แต่ผมเอาตามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่มาใช้นี่รู้สึกว่า ทำให้ชีวิตของเราเนี่ย มันราบรื่นมีความสุขมีน้อยใช้น้อยเมื่อก่อนของผมนี่
ครับ
<laughs>
เพราะว่าเป็นเจ้าของธุรกิจมาก่อน
ครับใช่ใช่
ครับดังนั้นพอเราได้มาทำแบบนี้เนี่ยผลกำไรเป็นลักษณะไหนบ้างครับพอมาปลูกผักจากเดิม
ผลกำไรตอนนี้นะฮะพอเลี้ยงลูกน้องได้แต่ไอ้ส่วนของผมเองก็มีใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆแล้วไม่ใช้เหมือนเมื่อก่อนแหละเพราะว่าเราต้องรู้ตามฐานะของเราแล้วก็เอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้
ฮะ อืม อืม ครับ
มี <laughs>
ครับเทคนิคในการเลือกผักนะครับเลือกพันธุ์ผักมาปลูกพันธุ์ผักที่มีคุณภาพเรามีเทคนิคในการเลือกยังไงบ้าง
ผมใช้ยี่ห้อ
อ๋อ
เลือกตามยี่ห้อดูว่ายี่ห้อไหนที่ว่าเราเคยใช้แล้วก็ ไม่เป็นผลเสียไม่เสียมากเราก็เอายี่ห้อนั้นมาใช้ ครับหลายๆสามสี่ยี่ห้อที่เอามาใช้ครับ
อืม อืมส่วนใหญ่ผักก็คือนำมาจากทางเหนือ
โดยเฉพาะ ผักสลัดที่จะนำมาจากทางเหนือไอ้ สั่งตรงมาจากทางเหนือเลยที่เชียงใหม่แต่ว่าพวกกวางตุ้งผักกาดขาวเราซื้อเป็นกระป๋องมาท
ครับ
ี่นี่มีขาย
ครับ ในระยะเวลาของการปลูกตั้งแต่การปลูกจน สามารถผลิออกมาสามารถจำหน่ายได้เนี่ย ระยะเวลานานนานแค่ไหน
มันแล้วแต่พืชผักอย่างกวางตุ้งนี่30วันก็
ครับ
กินได้แล้ว
อืม
จะผักสลัดก็40 45ถึง50ไม่เกิน50 ส่วนใหญ่นี่40กว่า40กว่านี้
อืม
ยกเว้นผักบุ้งอย่างเดียวผักบุ้งนี่21
อืม
22วันก็ใช้ได้แล้วครับ
อืม นั้นก็จะมีระยะเวลาที่สั้น
ครับ
ครับแล้วก็เราจะมีลักษณะของการปลูกเราแบ่งพื้นที่ไหมว่าวันมีการปลูกหมุนเวียนหรือว่าลักษณะไหนอันนี้เราได้มีการจดบันทึกไว้ไหมครับ
มีครับมี เราจะรู้ว่าแต่ไอแปลงนี้เราปลูกอะไร เที่ยวหน้าเราจะปลูกไม่ซ้ำกันหรือแปลงนี้ปลูกสลัดเที่ยวหน้าเราก็เอากวางตุ้งลองหรือแปลงที่ปลูกกวางตุ้งลองเที่ยวหน้าก็สลัดลองต้องสลับกันไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
อืม อืมอืมนอกจากนี้ยังเห็นว่านอกจากเราปลูกผักแล้วเนี่ยยังมีการนำเอาผักที่มีอยู่ในที่เราปลูกเนี่ยไปแปรรูปด้วย อันนี้เราแปรรูปเป็นลักษณะไหนบ้าง
อ๋อไอ แบบแปรรูปอย่างเช่นในพวกไอ้ลูกกระเจี๊ยบแดง
อืม
ลูกกระเจี๊ยบแดงนี่เราปลูกเอง แล้วเอาเม็ดเข้ามาตากแห้งแล้วมาต้มเป็นน้ำกระเจี๊ยบขาย
อืม
ครับ
ครับ
เนี่ย
อันนี้คือจำหน่ายทำเอง
จะ ทำเอง
ก็ปลอดสารพิษ
ไร้สารเหมือนกัน
ไร้สารพิษนะต้องบอกว่าไร้สารพิษไม่ใช่ปลอดสารพิษ
ครับ <laughs> ใช่ สำหรับที่นี่ไร้สารปลอดสารไม่ใช่
ไม่ใช่ปลอดสาร
<laughs> ครับใช่
ไร้สาร
ครับ
ส่วนใหญ่ไปจำหน่ายที่ไหนครับผม
ก็ตามร้านต่างๆตามร้าน
อืม ตอนนี้มีสักกี่ประเภทที่เราได้มีการแปรรูป
เออ มีพวกกระเจี๊ยบ
ครับ
ไอ้ส่วนใหญ่จะเป็นกระเจี๊ยบอย่างเดียวแล้วก็พวกผักสลัดพวกผักต่างๆเราจะแพ็คเป็นถุง
อืม อืม
ไปขายที่ ตาม ลูกค้าของเรา
ครับ จริงๆแล้ว นอกจากเราจะปลูกผักแล้วหลายคนบอกว่าก็อยากจะมีวิธีอื่นๆในการที่จะยืนด้วยตนเองโกอาร์ตในฐานะที่ก็ผ่าน ช่วงชีวิตมาพอสมควรแล้วก็มีทั้งธุรกิจส่วนตัวจนผันตัวเองมาทำเป็นพืชที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้อย่างพอเพียงเราพอมีแนวคิดตรงนี้บอกคุณผู้ชมไหมครับว่าแนวคิดควรจะคิดยังไงบ้าง
ผมว่าไอ้ถ้าเรามี ที่มีทางนะผมว่า ปลูกผักอย่างเงี้ยดีนะแต่ควรจะเน้นว่าไอ้เป็นพวก
อืม
ไม่ใช่เคมี
ครับ
ไม่ใช่ยาฆ่าแมลงตัวนี้เพราะว่าพวกนี้ราคามันจะสูงกว่าพวกที่เขาใช้เคมีใช้ยาฆ่าแมลง
ครับ
ถ้าว่ามีที่มีทางดีกว่าปล่อยให้รกร้างว่างเปล่า อาจจะเป็นปลูก พวกมะนาวพวกถั่วพูพวก มะเขือพวกอะไรหลายๆอย่าง
อืม
ได้ทั้งหมดเลย
ครับ
ครับ
ครับจากที่เราได้สัมผัสกับผู้ป่วยในฐานะที่เป็นผู้จ่ายยาสมุนไพรให้กับผู้ป่วยเนี่ยโรคอะไรบ้างที่น่ากลัวเกี่ยวกับเรื่องของอาหารที่มากับสารพิษต่างๆเนี่ย
อันดับแรกมะเร็ง
อืม
มะเร็งนี่ตัวร้ายแล้วก็พวกเบาหวานพวกโรคไตครับอันนี้สำคัญ
ครับ ครับเรื่องของการเปลี่ยนจากการทำแพปลาซึ่งค่อนข้างที่จะมีรายได้ค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับมาเป็นการปลูกผักแบบพอเพียงเนี่ยซึ่งรายได้อาจจะลดลงมาหน่อยสิ่งที่โกอาร์ตได้รับเนี่ยคืออะไรครับนอกจากเม็ดเงิน
พูดถึง รายได้จากแพปลากับตอนปลูกผักนี่คนละเรื่อง
อืม
<laughs> แต่ช่วงหลังนี่ปลามันน้อยด้วย
ครับ
แล้วก็เลิกขึ้นมาแต่ว่าตอนที่ทำแพปลานี่
อืม
ผมมีลูกน้องเยอะ มีรถห้องเย็นเกือบ20 คัน
ครับ
แล้วก็มีอยู่หลายสาขา5-6 สาขาที
อืม่
ไปคอยรับซื้อปลา ตรงนั้นมันงานเครียด
อืม
จากแต่ว่าพอมาหยุดแพปลามาทำที่ไอ้ผักนี่ลูกน้องเหลือ3 คน ความสุขเราได้มากกว่ากันเยอะ
อืม
เพราะเราไม่ต้อง ห่วงนู่นห่วงนี่
ครับ
ครับตอนทำเพปลาเดี๋ยวรถคว่ำรถพลิกปวดหัวครับ
เป็นปัญหาแต่ตอนนี้เรามีความสบายใจสุขใจทราบว่านอกจากได้ความสุขทางใจแล้วเนี่ยเรายังได้รางวัลการันตีมากมายด้วย
ครับปัญหาเยอะ มีความสุขใจ ครับ
มีรางวัลอะไรบ้างครับ
มีหลายๆรางวัล
อืม
อย่างเช่นเสาเสมาธรรมจักร ก็ไปรับจากพระเทพมาแล้ว หมา ไอราชภัฏ phuket ก็ให้ปริญญาโทกับผม
ครับ
ไปรับจากพระชายมาแล้ว <laughs> หลายๆรางวัลหลายๆรางวัลล่าสุดนี้
ครับ
ได้รับรางวัลของไอ จังหวัดเกี่ยวกับ ผู้สูงอายุ อะไรระบบการจัดการดีเด่นนี่เพิ่งไปรับโล่มาเมื่อ2
ครับ
เดือนที่แล้ว
ครับ
ครับ
ก็น่าจะเกี่ยวสืบเนื่องจากการปลูกผักนี่แหละ จัดการเรื่องระบบสุขภาพการให้เกี่ยวเรื่องของการให้เป็นหลัก
การให้ ครับ
ครับคราวนี้นอกจากที่ในนี้เนี่ยสังเกตเห็นนอกจากมีผักแล้วเนี่ยเรายังมีบ้านนก
ครับ
อันนี้คือเข้ามาอยู่เอง
ครับบ้านนกนางแอ่นของลูกชาย
ครับ
คนโตเขาสร้างไว้
อืม
แล้วก็ ตอนนี้นกเข้ามาอยู่แล้ว
ครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จุนเจือกันไป
เป็นรายได้ส่วนหนึ่ง
เป็นรายได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
ครับเอาละครับสุดท้ายนี้อยากจะให้โกอานได้ฝากแนวคิด เรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องของใครที่อยากจะนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้เนี่ยมันส่งผลดีหรือว่าให้แง่คิดอะไรบ้างครับ
ผมว่า พี่น้องชาวไทยทุกคนนะฮะ คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานี่สุดยอด ถ้าทุกท่านเอาแนวคิด ตรงนี้มาใช้ ไม่ว่าทุกๆด้านทุกๆเรื่อง ชีวิตของท่านจะดีขึ้นมาเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ สุรุ่ยสุร่าย
อือฮึ
ไม่รู้จักนั่นนะนี่สำคัญทำให้ครอบครัวเขาลำบาก การใช้ชีวิตแบบนี้นะผมว่า ควรที่จะ สืบทอดกันไปนานๆปลูกฝังให้ลูกๆหลานๆของเราได้ มาดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ โดยเฉพาะยิ่งที่ผมศรัทธาที่สุดนะฮะ การใช้ชีวิตของ ชุมชนสันติอโศก
ครับ
ชุมชนสันติอโศกของเขานี่ผมไปสัมผัสชีวิตของเขาแล้วโอ้ ของเขานี่ เต็มร้อยอ่ะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าว่าเรามาเทียบกับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ย ของเขาเกิดมากกว่า ของพระเจ้าอยู่หัวเราผมว่า80ของเขาต้องเต็มร้อย
อืม
เพราะว่าผมเห็นไอ้เขา เสื้อผ้าของเขาคนไม่กี่ชุดไอ้ชุดสีน้ำเงิน แล้วก็บางคนรองเท้าก็ไม่ใส่
ครับ
ผมว่า บ้านคนธรรมดานี่เสื้อผ้านี่ คนหนึ่ง 2-3 ตู้
ฮะ
แต่ที่จริงใส่แค่ 2-3 ตัวเอง
ไม่กี่ชุดครับ
นี่ผมว่าถ้าว่าเราดำเนินตามชาวสันติอโศกนี่ผมคิดว่า ถ้าคนไทย สักครึ่งประเทศทำได้นะโอ้โหเมืองไทยเราเจริญเยอะ
ครับ
เพราะว่า หนึ่งเขาก็กินมังสวิรัติ พวกเนื้อสัตว์เขาไม่กินโรคภัยไข้เจ็บของเขาก็มีน้อยการรักษาพยาบาลก็ไม่ต้อง
ครับ
ผมอยากฝากพี่น้องว่าถึงเราทำไม่ได้ ก็อยากให้ เป็นน้องๆเขาก็ยังดี
ครับ
ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งของผมนี่ผมเอาแนวของเขา มาคิด มาปฏิบัตินี่ รู้สึกว่าผมอยู่แบบพอเพียงอยู่ได้สบายกว่าเขาเยอะครับ
อืมครับอีกนิดนึงครับถ้าใครสนใจอยากจะมาศึกษาดูงานหรืออยากจะกินผักแบบไร้สารพิษเนี่ยจะต้องติดต่อมาที่ไหนครับ
ก็ ถ้า ท่านสนใจที่จะมาดูงานก็ ติดต่อผมมาได้ที่บ้านเล็กไอที่เบอร์โทรศัพท์ 0818937285 หรือที่
ครับ
ฟาร์มสุขใจ บ้านแหลมหงาเกาะสิเล ตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัด phuket ครับ
และวันนี้นะครับรอบภูมิภาคคุณผู้ชมคงจะได้เห็นแนวคิดของโกอาร์ตนะครับในเรื่องของการเป็นผู้ให้และที่สำคัญนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะได้รับความสุขนะครับขอเชิญได้ที่ฟาร์มสุขใจแห่งนี้เพื่อมาพบกับผักที่ไร้สารพิษและมาพบกับความสุขที่เกิดขึ้นครับวันนี้ทางรายการรอบภูมิภาคต้องขอบคุณโกอาร์ตเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการขอบคุณครับ วันนี้เวลาของรายการรอบภูมิภาคหมดเวลาลงแล้วนะครับกับผมนวัสกรสอนสนะพร้อมด้วยแขกรับเชิญและทีมงาน NBT phuket ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ